หน้าที่ของปวงชนชาวไทย รัฐธรรมนูญไทยมาตรา 50 ได้บัญญัติโดยระบุว่า บุคคลมีหน้าที่ 10 ข้อดังต่อไปนี้ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราทุกคนล้วนมีหน้าที่ในการดูแลรักษา ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ไม่ดูหมิ่น ลบหลู่สถาบัน 2. ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ไม่ใช่แค่เป็นเพียงหน้าที่ของทหารที่ต้องป้องกันประเทศเพียงอย่างเดียว ในปัจจุบันนี้มีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาในรูปแบบออนไลน์มากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมตามมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเอง และช่วยเป็นหูเป็นตาเพื่อทำให้สังคมอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข 3. ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายที่กำหนดไว้ หากมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามจะมีความผิดและได้รับโทษตามที่กำหนด ตัวอย่างเช่น กฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง กฎจราจร กฎหมายเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โพสต์ หรือแชร์ข้อมูลปลอมไม่เป็นความจริง กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA เป็นต้น 4. เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ประชาชนต้องได้รับการศึกษาที่ดีเพื่อนำความรู้มาพัฒนาตนเอง สังคม และประเทศชาติ รัฐบาลจึงต้องจัดให้มีการศึกษาภาคบังคับ ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ให้มีประสิทธิภาพสมตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 5. รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ ชายไทยอายุ 21 ปีบริบูรณ์ ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารทุกคน และต้องเข้ารับราชการเป็นทหารเกณฑ์จำนวน 2 ปี แต่มีข้อยกเว้นและผ่อนผันสำหรับผู้ที่เรียนร.ด.บุคคลที่มีร่างกายพิการ ทุพพลภาพ พระภิกษุที่มีสมณะชั้นเปรียญเป็นต้น 6. เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่สังคม หรือกระทำการใดๆเพื่อสร้างความแตกแยก เช่น เหตุการณ์ตีกันของวัยรุ่น การขายของบนฟุตบาท ซึ่งเป็นการกีดขวางทางเดินเท้าเป็นต้น 7. ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงลงประชามติ ต้องไปใช้สิทธิ์โดยอิสระ และปราศจากการครอบงำ เพื่อคัดเลือกผู้แทนที่มีคุณภาพมาบริหารบ้านเมือง ทำให้ประเทศเจริญและมีความมั่นคง 8. ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง อนุรักษ์สัตว์ป่า ไม่จับปลาในฤดูวางไข่ เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ รวมถึงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้ดำรงอยู่ต่อไป 9. เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ ประชาชนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด มีหน้าที่ยื่นแบบเสียภาษีอากร รัฐมีความจำเป็นต้องนำเงินภาษีที่จัดเก็บได้ ไปใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ และกิจการอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เพราะภาษีเป็นเรื่องของประชาชน 10. ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ ประชาชนต้องมีบทบาทป้องกันการทุจริต ต้องมีคุณธรรมในใจว่าเรื่องใดทำให้เกิดความเสียหาย เช่น ในเรื่องของการเลือกตั้ง โดยเฉพาะการซื้อสิทธิ์ขายเสียง การรับสินบน และการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาท้องถิ่นและพัฒนาประเทศชาติ คนไทยยุคใหม่ใส่ใจหน้าที่พลเมือง